เอ่อนี้ก็ในขณะที่ เรา ทำมาได้ใส่ รวนแล้วก็ปรุงรสมาได้ระยะหนึ่ง แล้วก็กะทิที่เหลือเราก็เทเทลงไปให้หมดเลย พอเทลงไปให้หมดเสร็จปุ๊บเราก็มะเขือมะเขือที่เราแช่น้ำเกลือไว้เราก็ใส่ให้หมดเลยครับใส่ให้หมด พอใส่ก่อนที่เราจะใส่มะเขือลงเราชิมรสดูก่อนว่าเราจะปรุงรสประมาณไหนเราชอบรสยังไงอะไรยังไงพอใส่มะเขือไปได้สักพักหนึ่งเราก็ใส่มะเขือพวงนะครับมะเขือพวงที่เราเตรียมไว้เราก็ใส่ นะครับส่วนที่เป็นเครื่องเทศของอาจารย์ก็จะมี กระเทียม นะครับอาจารย์ใส่กระเทียมประมาณกำมือหนึ่ง ปลอกให้ดีให้เรียบร้อยล้างให้สะอาดนะครับ ใส่กระเทียมใส่ใบโหระพาใบโหระพาก็ต้อง อ่าเอาเฉพาะใบจริงๆนะครับ แล้วก็พริกพริกนี่ก็ไม่ต้องให้เผ็ดมากนะครับประมาณสักห้าหกเม็ดก็พอ นะครับเผื่อนวดนี่นั่นแล้วเรามาปรุงทีหลัง นะครับมีพริกมี อ่า กระเทียมแล้วก็มีใบโหระพามีใบมะกรูดนะครับ มีใบมะกรูดแต่ส่วนที่ใบโหระพาเนี่ยนะฮะ เราจะใส่ ก่อนที่เราจะ ปิดแก๊สนะครับใส่ทีหลังพวกเลยจะได้หอมนะครับ อันนี้ถือว่าเราก็ตรวจเช็คดูว่า มะเขือเราสุกหรือยัง ถ้ามะเขือเราสุกแล้วเราก็พอ นะครับพอแล้วก็ เอานี้โรย นะครับเอานี้ลงแต่ว่าอาจารย์ ขออีกนิดหนึ่งมะเขือยังสุกไม่ได้เข้าที่เท่าไหร่ นี่คือสูตรของอาจารย์ที่ครูพักลักจำผิดมั่งถูกมั่งก็ เราอยากกินอะไรใดๆก็ตามเราทำเองนะครับทำเองและที่สำคัญก็คือ คู่ถังกระมังหม้อของเราที่ใช้ภาชนะที่ใช้ต้องให้สะอาดทุกครั้งต้องสะอาดสะอ้านทุกอย่าง นะครับอันนี้เป็นสูตรของแต่ละคนแต่ละใครทำ เผ็ดเปรี้ยวหวานมันยังไงก็เติมลงไป เราก็ เอาไว้กินกับขนมจีนนะครับขนมจีนแล้วก็ น้ำยาไอ้น้ำแกงเขียวหวานร้อนๆนะครับเข้าที่เข้าทางได้เวลาอันพอเหมาะพอควร วันนี้นี่คือสูตรของอาจารย์ใหญ่ นะครับแกงเขียวหวาน ไก่สูตรอาจารย์ใหญ่นะครับอาจารย์สมชายมหาการุณ วันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน แค่นี้นะครับสวัสดีครับ